คุณกำลังฟัง Bonded Podcast เรื่องราวที่จะเชื่อมเราเข้าด้วยกัน
พบโลกพอดแคสต์พูดคุยเรื่องราวของโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันกับแมวลลนาพานิช กลับมาพบกับรายการพบโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้ขออนุญาตพูดเรื่องที่หนักมากเรื่องหนึ่งก็คือโควิด -19 นี่ก็มาถึงช่วงปลายปลายปีไม่พูดถึงโควิด -19 ก็คงจะกระไรอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคที่ทำให้พวกเราทุกคนต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ถ้าจะมองทั่วไปในโลกไปไกลๆแล้วเนี่ยนะคะ บ้านเรานี่ถือว่าโชคดีเหลือล้ำจริงๆ ที่ว่าพวกเราสามารถที่จะเคลื่อนไหวไปมา ขึ้นรถลงเรือรายได้อาจจะน้อยลงไปสักนิด แต่ก็ยังดีกว่าอีกหลายๆประเทศเลย ที่ต้องประสบกับสภาวะเศรษฐกิจชะงักงันอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในช่วงนี้ของปีนะคะ เป็นช่วงที่ดิฉันรู้สึกสงสารประชาชนในเขตหนาวมากเลยจริงๆ โดยเฉพาะยิ่งในยุโรปและคนอเมริกันนั่นเองก็สงสารมาก แคนาดาไม่ค่อยหนักหนาสาหัสเท่าไหร่ในกรณีของโควิด -19 ซึ่งก็ฟาดหัวฟาดหางกันมาเอาเรื่องเอาราวในยุโรปนี่ก็บอกว่าเป็นระลอกที่2แม้แต่ในอเมริกาเองเนี่ยนะคะก็เข้าสู่ระลอกที่2ด้วยเหมือนกัน เราคงไม่ต้องมาสาธยายกันแล้วใช่ไหมคะว่าโควิด -19 นี่มันมาจากตัวไวรัสอะไร ตอนนี้เนี่ยข่าวที่ดูจะจุดพลุที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าฮาเลลูยายูเรกาอาเมนอะไรก็ตามแต่ก็คือว่าในช่วงหลังประกาศผลการเลือกตั้งที่บอกว่าว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนได้ดำรงตำแหน่งอย่างแน่นอนแล้วนี่ บริษัทไฟเซอร์และ BioNTech ก็ประกาศออกมาว่าสามารถประดิษฐ์วัคซีน ที่ทำการทดลองกับคนไข้นะคะคือเป็นกลุ่มคนเนี่ยประมาณ 40,000 คนเนี่ยคนพวกนี้จะถูกคัดมาจะมีลักษณะการติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงก็หลากๆกันไป แล้วก็มีการฉีดวัคซีนทดลองเนี่ยทั้งแบบมีเชื้อที่เป็นวัคซีนและก็ไม่มีตัววัคซีนนะคะนี่ถือว่าเป็นการผลิตวัคซีนที่เร็วที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะตอนแรกๆเนี่ยถ้าใครยังจำได้เนี่ยโควิดระบาดใหม่ๆเนี่ยแม้แต่ในบ้านเราเนี่ยคุณหมอทั้งหลายนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็ออกมาปรามว่าใจเย็นๆใจเย็นๆการผลิตวัคซีนนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันจะต้องมีการทดลองถ้าจะเอาให้แน่ให้นอนว่าไม่ส่งผลกระทบข้างเคียงไม่ก่อให้เกิดอะไรต่างๆตามมาในภายหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จะต้องมีประสิทธิภาพในการป้องกันจริงๆเนี่ยนะคะก็เตือนกันแล้วว่าต้องใช้เวลาทดสอบกันเนี่ยเป็นปีๆแต่นี่ยังไม่ทันครบปีนะคะไฟเซอร์บอกแล้วบอกว่ามาได้มาแล้วแต่ว่ามันจะไปได้ยังไงมันจะมีอนาคตจริงหรือไม่จะมีคนกล้ารับวัคซีนนี้มากน้อยแค่ไหนวัคซีนนี้จะสามารถใช้ได้ในประเทศใดเจ้าโควิดเนี่ยมันไม่ใช่เชื้อโรคธรรมดานะเป็นเชื้อโรคที่ฉลาดเฉลียวเอาเรื่องเลยทีเดียวโควิดเนี่ยพอเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยแน่นอนที่สุดมันเข้าทางอากาศง่ายที่สุดนะคะหรือเข้าทางละอองเป็นน้ำลายหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะจุดที่จะเข้าไปฝังตัวได้เป็นจุดแรกเนี่ยคือในปอดของเราแล้วก็โควิดนี่ก็เก่งอีกเพราะว่าด้วยลักษณะ ทรงสันฐานของตัวเชื้อโรคเนี่ยนะคะก็จะมีปุ่มใช่ไหมมีโหนดตีนนะคะมีเท้าอยู่รอบๆตัวเข้าไปเกาะในหลืบรูที่ลึกที่สุดคือร่างกายเราจะขับออกมาได้ยากที่สุดธรรมดาเวลาเราเป็นหวัดเรามีเสมหะใช่ไหมคะเราจะมีเสลดแล้วก็สิ่งที่หลายๆคนดิฉันด้วยรังเกียจก็คือได้ยินเสียงคนขากเสลดซึ่งพอไปเมืองจีนนี่ต้องฟังดูให้เหมือนกับเป็นเสียงนกเสียงกาไปเลยคือไม่ต้องใส่ใจเพราะว่ามันเป็นปกติแล้วก็ในที่สุดดิฉันก็เข้าใจได้ว่าอ๋อการขากเสลดนี่คือการนำส่วนที่เป็นจุดสะสมของเชื้อโรคในตัวเนี่ยออกไปจากร่างกายมันเป็นกระบวนวิธี eject เราใช้คำว่าขับเสมหะคือขับจริงๆนะคือขับออกมาให้พ้นจากตัวเพราะว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมไม่ควรจะอยู่ในร่างกายมันเป็นเชื้อโรคเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการขับเสมหะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น reflex ของร่างกายนั่นเองที่จะบอกว่าเชื้อโรคมาเก็บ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 ไปไม่ต้องการแต่เราก็ไม่สามารถจะซีซัวขับเสมหะกันได้ตามท้องถนนนะคะเดี๋ยวตำรวจมาจับเอา เดี๋ยวนี้ยังจับอยู่หรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตดิฉันถ้าถ่มน้ำลายข้างถนนมีโอกาสถูกจับปรับได้มากเลยทีเดียวเอาละค่ะอันนั้นก็เป็นเกล็ดขำๆกลับมาที่เรื่องของโควิดโควิดจะโจมตีที่ปอดเป็นลำดับแรกแต่ถ้าเผื่อเราสามารถจะดูแลปอดได้ดีเพราะว่า 1 เราเป็นนักกีฬา 2 เรารู้จักฝึกโยคะนะคะอาสนะต่างๆที่ทำให้ลมหายใจเราปราณยามะมีลมหายใจที่เข้าไปหล่อเลี้ยงเซลล์ในปอดเราให้แข็งแรงได้ดีเนี่ยโควิดก็อยู่ไม่ได้หรือเรามีการดูแลปอดให้มีความอบอุ่นมากโควิดก็โตไม่ได้อีกเหมือนกันโควิดก็บอกไม่เป็นไรก็รับมาแล้วก็ไปหาที่อื่นก็ได้โควิดก็จะเดินทางต่อไปไปดูที่หัวใจสิหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดโลหิตใช่ไหมคะก็ไปหัวใจใครที่หัวใจไม่แข็งแรงมีโรคหัวใจจะเป็นด้วยลิ้นหัวใจหรือนั่นนี่โน่นอะไรก็ตามแต่เนี่ย คุณโควิดเธอก็จะเข้าไปอยู่ในหัวใจนี่แหละค่ะแล้วก็ทำให้มีอาการอะไรต่างๆที่เป็นความสลับซับซ้อนให้เกิดโรคอะไรที่เกี่ยวกับหัวใจแต่ถ้าหัวใจแข็งแรงเพราะว่าเป็นนักกีฬาออกกำลังกายสม่ำเสมอเลือดสูบฉีดได้ดีมีออกซิเจนเข้ามาออกซิเจนเห็นไหมคะออกซิเจนอีกแล้ว โควิดเลยบอกว่าอย่ากันนั้นเลยลงกระเพาะอาหารไปเลยเพราะว่ามันก็อุ่นชื้นกำลังดีชอบเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเจ้าโควิด -19 เนี่ยไม่ได้ปรากฏฤทธิ์ปรากฏเดชแต่เฉพาะในปอดเท่านั้นนะคะอาจจะไปอยู่ที่หัวใจและอาจจะลงไปอยู่ที่กระเพาะและที่สำคัญที่สุดนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายในประเทศไทยก็จะพูดกันอย่างสม่ำเสมอเลยว่ามันไม่ได้มีสายพันธุ์เดียวมันมีสายพันธุ์หลายหลากทางเอเชียเนี่ยถือว่าเบาบางสุดไปอยู่ที่ยุโรปมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พาให้คนตายกันเป็นระนาวเลยในประเทศอิตาลีเราเห็นโลงศพมาวางกองกันพะเนินเทินทึกฝังกันทีเนี่ยเป็นสนามฟุตบอลก็เห็นกันมาแล้วนะคะแล้วก็เมื่อข้ามไปอเมริกานี่สิคะโอ้โหทีนี้ละสนุกเลยเพราะว่าอะไรขออนุญาตพาดพิงนะคะว่าที่อดีตประธานาธิบดีขอประทานโทษไว้ตรงนี้เลยว่า ท่านบอกว่าไม่เป็นไรโรคนี้ไม่ต้องไปใส่ใจมันไม่ต้องใส่หน้ากากเครื่องไม้เครื่องมือมีแค่นี้พอเราต้องผ่านได้เป็นโรคที่เราจัดการได้ท้ายที่สุดแล้วยังไงคะแม้แต่ตัวของท่านเองเนี่ยก็ยังเคยได้เซฮายกับโควิด -19 ด้วยเหมือนกันแล้วก็โชคดีเพราะว่าท่านอยู่ในตำแหน่งที่เป็นอภิสิทธิชนลำดับหนึ่งของประเทศที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดเพราะฉะนั้นระยะอาการป่วยของท่านเนี่ยกับโควิด -19 จึงแตกต่างจากประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะยิ่งแตกต่างลิบลับกับประชาชนชั้นเท่าไหร่ไม่ทราบที่อยู่ต่ำกว่าท่านลงมาคนที่ไม่มีโอกาสที่จะได้รับการรักษาในสถานพยาบาลได้รับการใช้เครื่องช่วยหายใจอย่างเต็มที่แม้กระทั่งได้รับยาเพื่อประทังชีพหรือแก้ปัญหาหรือแม้แต่คนชราที่ในหลายสถานที่ในอเมริกาถ้าจำข่าวกันได้เนี่ยก็จะมีการตายอย่างชนิดที่เรียกว่าตายเป็นใบไม้ร่วงนะคะตามสถานที่พักคนชราเพราะว่าคนชราย่อมมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจหัวใจและกระเพาะ อ่อนแออยู่แล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งมีรัฐบาลของว่าที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยถึงกับบอกว่า ไม่ดูแลคนชราจะตัดให้คนชราเนี่ยอยู่นอกเกณฑ์การรักษาไปเลยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ฟังดูแล้วน่าสะเทือนใจนะคะอย่างไรก็ดีตอนนี้เนี่ยอากาศในทั้งอเมริกาและภูมิภาคสรุปและภูมิภาคทางตอนเหนือทั้งหมดนะคะกำลังเข้าสู่อากาศที่โควิดและเชื้อโรคอื่นๆโปรดปรานมากนะคะ การเป็นหวัดการเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นไข้หวัดธรรมดาหรือจะอะไรต่ออะไรต่ออะไรเนี่ย ชอบมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในที่ที่หนีหนาวแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่อุ่นๆแล้วก็จะไปแออัดกันอยู่ในห้อง เข้าไปอยู่รวมๆกันอะไรอย่างนี้ซึ่งอันนี้เชื้อโรคชอบชอบจังเลยเพราะว่าสามารถจะกระโดดจากคนนั้นนี้คนนี้ไปคนนั้นคนนั้นไปคนนี้อะไรได้ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงลงคะแนนเสียงเลือกตั้งที่อเมริกาเนี่ยนะคะคนอเมริกันเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์ที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นแตะ 100,000 คนต่อวันอย่างรวดเร็ว และในตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ป่วยเนี่ยที่ติดเชื้อเนี่ย10 ล้านขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เสียชีวิตไป 230,000 รายแล้ว ในช่วงนั้นนะคะ หลังจากที่การเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงเนี่ยว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนและรองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่า เรื่องแรกที่ต้องจัดการคือทำอย่างไรที่จะให้อเมริกาควบคุมโควิด -19 ให้ได้ ให้หยุดการระบาดให้ได้ ทำอย่างไรถึงจะให้ประชาชนภายในประเทศได้รับการตรวจเชื้ออย่างทั่วถึงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายตรวจฟรีนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นจะต้องมีชุดที่จะต้องดูแลคนไข้คือที่เขาเรียกกันว่าชุด PPE เนี่ยนะคะใส่แล้วเหมือนหมีเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยให้ครบ เพื่อที่บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งจะต้องทำหน้าที่ดูแลรักษาเยียวยาคนที่ป่วยเนี่ยจะได้สามารถเข้าทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าไม่ใส่นี่เขาไม่เข้าไปเลยนะคะ ไม่มีใครเข้าไปใส่สักคนนะคะ เพราะว่าดีไม่ดีติดเชื้อมา ซึ่งในจีนนี่ถึงที่ใส่เนี่ยหลายคนก็ติดเชื้อ บางคนก็รอด บางคนก็ตาย ก็เกิดขึ้นก็เห็นกันมาแล้ว ในอเมริกานี่มันเป็นอะไรที่น่าเศร้าจริงๆ เพราะว่าแม้แต่ชุดใครจะไปนึกคะประเทศอภิมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกเกิดเหตุการณ์คนตายเป็นเบือนในช่วงหลังการเลือกตั้งไม่ถึง 7 วัน การระบาดของโรคร้ายนี้ในอเมริกาได้ฆ่าชีวิตคนอเมริกันไปมหาศาล เราเริ่มปรากฏภาพข่าวของเมืองบางเมืองที่ไม่สามารถจะจัดการกับศพผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยได้ทันท่วงที เหมือนกับตอนนั้นที่เห็นที่นิวยอร์กอะค่ะ ที่จะต้องเอาคอนเทนเนอร์เย็นเนี่ยเอามาเก็บศพ เพราะว่าไม่สามารถจะไปเก็บในห้องเย็นที่เตรียมศพทำพิธีเพื่อที่จะประกอบพิธีต่อไปเนี่ยได้ทัน คือรับมือกันไม่ทันนะคะดิฉันเคยอ่านบทความอันหนึ่งของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านการตายเนี่ยนะคะ ก็บอกว่า ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยคือทำงานแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริงๆ แล้วก็จะต้องทำหน้าที่เยอะมาก เพราะว่าไม่สามารถจะส่งใครไปดูแลศพอย่าง ประเภทซีซัวได้เลยนะคะต้องดูแลด้วยความระมัดระวัง ในขณะเดียวกันนี่ก็ต้องเห็นใจกับ บรรดาญาติทั้งหลายที่เวลาไปร่วมพิธีเนี่ยคนเป็นโควิดนี่ญาติเข้าไปอยู่ใกล้ๆไม่ได้นะคะ แทบจะทุกรายแหละค่ะ จากกันโดยไม่ได้เห็นหน้า ก็เข้าใกล้ก็ไม่ได้ เพราะว่าศพต้องถือว่าผู้ตายเนี่ย contaminate คือติดเชื้อ เพราะฉะนั้นเป็นการจากพรากที่น่าเศร้ามาก คนที่ทำหน้าที่ แหมไม่อยากใช้คำว่าสัปเหร่อสำหรับฝรั่งมันก็ไม่ใช่ไม่เชิงสัปเหร่อซะทีเดียวนะคะ ก็เป็นคนที่จัดการเรื่องนี้เนี่ยต้องปรับสภาพจิตเลยค่ะ เพื่อที่จะให้รู้สึกว่ามีเมตตามีความรักที่จะแบ่งปันให้กับบรรดาผู้สูญเสียเนี่ยให้เข้าถึงจิตใจอะค่ะ เพราะมันเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ถึงเราจะมีข่าวดีขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเนี่ยนะคะ วัคซีนที่จะมาก็ไม่ใช่ว่า จะมาโปรดทุกคนได้ในพริบตา เพราะอย่าลืมแม้แต่ในอเมริกาเนี่ยนะคะ คนติดเชื้อเท่าไหร่ จะต้องผลิตวัคซีนเท่าไหร่ คนในประเทศอื่นๆอีกเท่าไหร่ ทั่วโลกนี้เท่าไหร่ ก็ยังดีใจที่ว่า เมื่อมีการรายงานข่าวเพิ่มขึ้นก็พบว่าในแต่ละประเทศได้มีการพัฒนาตัววัคซีนเพื่อดูแลจัดการกับเจ้าโควิด-19 เนี่ย แตกต่างกันไป ในรัสเซียเนี่ยได้ยินว่าเขาจดลิขสิทธิ์ วัคซีนตัวที่ 3 แล้วนะคะ ดีร้ายประการใดเนี่ยก็ตามภาษารัสเซียนะคะ ข่าวก็เป็นของเขาไม่ได้เป็นของเรา เขาก็จะบอกแค่ว่าเขาจดลิขสิทธิ์ตัวที่ 3 แล้ว เอาเป็นว่าเขาดูแลประชาชนของเขาได้ก็แล้วกัน ก็ยินดีกับเขาด้วย แม้กระทั่งในสหราชอาณาจักรในเยอรมนีในยุโรปอีกหลายๆประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตเวชภัณฑ์เพื่อจัดการกับโควิด-19 เนี่ยนะคะ ก็จะมีกระบวนการและข้อกำกับที่ต่างๆกันไป เพราะอะไรคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปกลับไปดูไอ้ข้อมูลที่บริษัทไฟเซอร์ลุกขึ้นมาทำข่าวเนี่ยนะคะ ซึ่งทาง CNN เนี่ยได้ทำการพูดคุยกับ CEO ของไฟเซอร์แล้วว่าไอ้ที่บอกว่าแน่ใจ 90% เนี่ยมันคืออะไร แน่ใจ 90% นี่คืออะไร ก็บอกก็แน่ใจ 90% นั่นแหละ แต่ว่าจะยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวต้องค่อยๆดู เพราะเจ้าวัคซีนตัวนี้ค่ะ ไม่เหมือนกับวัคซีนใดๆที่เคยผลิตขึ้นมา เพราะว่าธรรมดาเนี่ยเขาเก็บต่ำสุดที่เท่าไหร่นะคะ เจ้าวัคซีนตัวนี้ต้องต่ำลงไปกว่านั้นอีก 50อะค่ะ อีกลบ 50 องศาเซลเซียส คืออยู่ระหว่างลบ 75 ถึง 80 องศาเซลเซียส นี่คือการเก็บนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ สถานพยาบาล หรือแม้แต่ dispensary คือที่ที่จะจัดยาให้ทั้งหลายทั้งปวงในโลกสากลนี่นะคะ ในอังกฤษในสหรัฐจะเป็นแบบนี้ เขาจะมี dispensary ที่สำหรับจัดวัคซีนจัดยาอะไรพวกนี้ ไม่มีที่ไหนหรอกค่ะที่จะมีตู้แช่อะไรที่จะสามารถมีอุณหภูมิได้ต่ำถึงระดับลบ 75 ลบ 80 ไม่มีนะคะ ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าแล้วมันจะยังไงกันล่ะเวลาขนส่งเนี่ย โอ้ตอนนี้กำลังประดิษฐ์กันใหญ่เลยค่ะ หีบน้ำแข็งมหัศจรรย์ค่ะ ซึ่งต้องมีขนาดหิ้วไปไหนมาไหนได้ บอกว่าเท่ากับกระเป๋าเดินทาง ดิฉันก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่ากระเป๋าเดินทางจะลูกสักขนาดไหน กระเป๋าเดินทางนั้นจะต้องรักษาอุณหภูมิให้ต่ำอยู่ในระดับลบ 75 ลงไปถึงลบ 80 เพื่อ วัคซีนตัวนี้ เวลาไปอยู่ณสถานพยาบาลใดๆก็ตามที่ได้รับมอบหมายไป ถ้ายังไม่มีตู้แช่ที่มีศักยภาพระดับนี้ จะต้องจัดการสรรหา น้ำแข็งแห้งค่ะ ใครๆที่เคยไปโลกตะวันตกเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในยุโรปเนี่ย แค่จะขอน้ำแข็งมาใส่น้ำดื่มเนี่ยง่ายไหมคะนับภาษาอะไรกับน้ำแข็งแห้งคะ รู้จักกันหรือเปล่าเนี่ยยังต้องถามเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ใช่หน้าร้อนเนี่ยเราจะไม่เห็นน้ำแข็งแห้งนะคะน้ำแข็งแห้งจะมีเอาไว้สำหรับมาดูแลไอศกรีมสำหรับทั่วๆไปนะคะเราไม่พูดถึงว่า จะต้องแบบดูแลพวกอวัยวะอะไรต่ออะไรซึ่งเป็นเรื่องของทางการแพทย์แต่นี้เรากำลังพูดถึงในปริมาณมากนะคะ คนป่วยเนี่ยป่วยเป็นแสนเป็นล้านเพราะฉะนั้นนึกภาพวัคซีนนะคะ รายละเอียดอันนี้เป็นเรื่องการจัดเก็บเพราะฉะนั้นวัคซีนตัวนี้เปราะบางมาก ผลิตขึ้นมาเท่าไหร่ถึงจะพอกับการใช้งานการใช้งานจะต้องใช้งานยังไงจะส่งยังไง เก็บยังไง ใครควรจะได้รับบ้างใครควรจะได้รับวัคซีนเป็นลำดับแรก นี่ก็ต้องมาพูดกัน เขาบอกว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่ฉีดเปี้ยงเดียวแล้วหายนะคะ อย่างน้อยแต่ละคนถ้าจะฉีดเนี่ยต้องฉีด2โดสคือ2เข็ม แต่ละเข็ม ห่างกันไม่เกิน3สัปดาห์เก็บ ฉีด แล้วใครได้ฉีดก่อน ถามว่าอย่างเราๆเนี่ยจะได้ฉีดเมื่อไหร่คะถ้าจะรอ ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอเมริกาไปนะคะกับโควิด -19 ซึ่งเป็นตัวเลขที่มหัศจรรย์บรรเจิดมากเลยเนี่ยแต่ดิฉันมีข่าวดีของประเทศไทยหลายๆคนคงทราบแต่อีกหลายๆคนอาจจะทราบและลืมไปแล้วดิฉันได้ข่าวนี้มานานพอสมควรและร่วมเดือน2เดือนได้แล้วค่ะว่า ในบ้านเราเนี่ยนะคะมีบริษัทชื่อ AstraZeneca ซึ่งเลือกบ้านเราเนี่ยเป็นหนึ่งในฐานของการผลิตผ่านบริษัทในประเทศไทยที่มีชื่อว่าสยามไบโอไซเอนซ์ ซึ่งลงนามข้อตกลงในหนังสือแสดงเจตจำนงในการพัฒนาและผลิตวัคซีนโดยรัฐบาลไทยสนับสนุนการกระจายวัคซีนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน แน่ ยังไม่พูดถึงพวกเราเลยนะคะ รัฐบาลไทยบอกแล้วว่าเพื่อนบ้านได้รับอานิสงส์นี้ด้วย เพื่อให้ทั้งภูมิภาคกลับมาเป็นปกติโดยเร็ว อันนี้เป็นข่าวดีเพราะฉะนั้นถ้าไฟเซอร์ทำได้ แอสตราเซเนกาโดยสยามไบโอไซเอนซ์ก็ทำได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องมั่นใจ ดิฉันเชื่อว่าเช่นนั้นนะคะไม่ได้พูดแทนนะคะดิฉันยังไม่ได้ข่าวเรื่องนี้ เรามาคุยกันนิดนึงว่าแหล่งข่าวนี้ไม่ได้ระบุนะคะว่าบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นี่คือหนึ่งในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ต้องการให้คนไทยทุกคนได้เข้าถึงยาอย่างทั่วถึงในราคาที่ยุติธรรมสยามไบโอไซเอนซ์กำเนิดขึ้นเป็นบริษัทที่เกิดจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยมหิดลและบริษัททุนลดาวัลย์ซึ่งเป็นบริษัทในเครือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เป็นบริษัทไทยที่มีการวิจัยพัฒนาและผลิตยาชีววัตถุขึ้นเอง โดยมีความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับประเทศคิวบา ใช่ค่ะ คิวบาเกาะน้อยๆ ซึ่งเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ที่อเมริกาพยายามจะเอาระเบิดยิงเข้าใส่ด้วยความกลัวว่าคิวบาจะเอาขีปนาวุธยิงใส่อเมริกาเนี่ยนะคะ ก็ร่วมกันค่ะ เพราะว่าอะไรคิวบานี่เก่งทางการแพทย์นะคะทำเป็นเล่นไป มีเทคโนโลยีทางด้านวัตถุเนี่ยในระดับแนวหน้าของโลก ดังนั้นขีดความสามารถในการวิจัยและนวัตกรรมในการพัฒนา วัคซีนตัวนี้ดิฉันมั่นใจ ว่าจะอยู่ในระดับแนวหน้า และถือเป็นความน่าภูมิใจ และยินดีอย่างยิ่งที่คนไทยในไม่นานช้า อาจจะประมาณกลางๆปีหน้าอาจจะมีข่าวดี นะคะ ที่เราจะได้มีวัคซีน โดยคนไทยนวัตกรรมร่วมกับคิวบาโควิด -19 มีหลายสายพันธุ์ สามารถจะพลิกผันตัวเองแปลงร่างได้ เพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดอะไรที่พิสดารและพลิกพลิ้วตลอดเวลา มันทำให้หลายๆคนนะคะ เพื่อนๆสนิทกับดิฉันเนี่ยถามบอกมันจะใช้ได้แน่เหรอ เพราะว่ารู้ๆกันอยู่ทุกคนก็รู้หมดแหละเดี๋ยวนี้ทุกคนเกือบจะเป็นผู้เชี่ยวชาญโควิด -19 ว่าพวกเราเนี่ยสามารถมีชีวิตที่มีเสรีเคลื่อนไหวไปมาเจอผู้คนมากกว่าอีกหลายๆที่ อย่างไรก็ดี จนกว่าวันนั้นจะมาถึง ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ จงอยู่รอดปลอดภัยด้วยการมีหน้ากากอนามัยติดตัวสม่ำเสมอ ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นแฟชั่นไปแล้วนะคะ เก๋ไก๋กันไปหมดทุกคน มีแอลกอฮอล์พกพาสำหรับไว้ฉีดมือ และเดี๋ยวนี้ก็มีครีมนะคะกำจัดโรคได้เนี่ยมาทามือจะได้ไม่แห้ง ไม่งั้นตอนแรกเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์อย่างเดียวเนี่ยมือก็จะแห้ง เดี๋ยวคุณสุภาพสตรีก็จะรู้สึกว่าแหมผิวเหี่ยวย่นมากเร็วเกินไป ก็เดี๋ยวนี้ก็มีครีมออกมาแล้ว ใช้สมุนไพรไทยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือรักษา social distance ไปไหนมาไหนก็อย่าไปแออัดกันมากนัก ถ้าเห็นมันแออัดนักก็ห่างๆถอยๆห่างๆกันออกมา แต่ที่แน่ๆหมั่นล้างมือให้สะอาด ล้างมือให้ถูกวิธีนะคะ อดรนทนไปอีกสักครู่ เรามาได้ถึงวันนี้ 6 เดือน 12 เดือนในวันข้างหน้า เพื่อรอวัคซีนที่ผลิตขึ้นในบ้านเรา ในสนนราคาต้นทุนที่ไม่สูงนัก นะคะ และเราอาจจะได้รับวัคซีนกันอีกลักษณะหนึ่งแตกต่างไปจากที่อเมริกา แตกต่างไปจากที่ไฟเซอร์กับ BioNTech ประกาศในข่าวทั่วโลกก็เป็นไปได้ ใครจะไปรู้ คนไทยไม่ใช่ย่อยๆนะคะ มีความสามารถในตัวเองสูงส่งมาก ฝากไว้กับทุกๆคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายนี้นะคะ และช่วยกันระมัดระวัง ไม่ว่าความระบาดจะแพร่เข้ามาในจุดไหน ก็หวังว่าพวกเราจะรักษาเมืองกันได้ต่อไป เหมือนที่เราทำได้ผ่านมาหลายยุคหลายสมัย พบกันใหม่ในรายการพบโลกของลลนาพานิช